Bowline on a bike นั่นเอง นะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เรา จะเริ่มต้นจากวิธีแรกนะครับ โดยใช้ห่วงวิ่งนะวิ่งห่วงพับครึ่งเชือกเชือกครึ่งมาแบบนี้ พับมาเป็นหู มาครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราใช้ห่วงวิ่ง วิ่งมาข้างล่าง พับกับเชือกหลัก เชือกคู่หลักแบบนี้ หลังจากนั้นวิ่งห่วงไปข้างหลัง แล้วสอดเข้ามาที่ เงื่อนเลขศูนย์ ลักษณะนี้เห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็หลังจากนั้นเราใช้เชือกหลักสองเส้นเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ย สอดขึ้นมาข้างบนที่ห่วงวิ่ง ได้แบบนี้แล้วเราก็จัดเข้าที่เลยดึง ดึงให้แน่น เราก็จะได้ บ่วงสายธนู ด้วยวิธีใช้ห่วงวิ่ง